สวัสดีครับผม ก็ ตอนนี้ก็รถ CPAC มาแล้วนะปูน ลุยการค้าคนดีคนเดิมของเรานั่นเอง เป็นร้านที่ ผมมีอดีตกับร้านนี้นะครับ อดีตที่สวยงามนิดนึง ไวเมด โอ้ร้านก็เอาไวเมดมาด้วย อ่ะ มันจะรอนานเกินไปแต่ตัดเลย อ่ะโอเคก็หลังจากที่เรา ปูไวเมดเสร็จก็ รถปูนก็ ไปวนรถกลับนะครับเพื่อที่จะถอยเข้า
มาแล้ว
ไม่ห้องเหรอ ไม่ได้ไม่ใช่ทำเงี้ยด้วยนะ บ้านการใช้ครับผม อยู่ในไปเราไม่สวย เรียกนี่เหรอ นี่เหรอหมดแล้วหมดแล้วแล้ว หมดบอก หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้ยหมดเลย
มันนี่แล้ว
เดี๋ยวมา
คือมันมัดมา พ่อละพอดีพ่อละ พอดีเป๊ะ
รีบดับโต๊ะที่มาเปิ้มาพื้น
อ่ะก็ครับเดี๋ยวก็ตอนนี้เราก็ไอ้นั่นแล้วเสร็จ เราลงปูนกันเสร็จแล้วนะแต่แค่รอมันแห้งแล้วก็ กวาดให้มันแบบเรียบๆเข้ากัน แล้วก็เตรียมขัดนะครับอ่ะก็นี่แหละรู้กันตอนจบกันอยู่แล้วนะ ก็ครับผมเราเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย